สวัสดีค่ะนักเรียน ในคลิปนี้นะคะคุณครูจะมาสอนวิธีการ แยกรูป ออกจากกันนะคะ โดยที่นักเรียนตอนแรกนักเรียนอาจจะมีรูปใหญ่ แล้วก็มีตัวละครของเราเนี่ยอยู่ในรูปเดียวกันนะคะ เราจะทำการ ตัดแบ่งนะคะ รูปออกมาเป็น รูปเล็กๆ เป็น รูปของใครของมันนะคะ เพื่อใช้ในการสร้างเกมของเรานะคะ ลำดับแรกนะคะ เดี๋ยวเราจะไปเข้าสู่โปรแกรมที่ใช้ในการตัดรูปกันนะคะ โดยโปรแกรมที่เราจะใช้ก็คือโปรแกรม Photoshop นะคะให้เรียนหาไอคอนที่มันเขียนคำว่า ps นะคะ อันนี้นะคะ แล้วก็ดับเบิลคลิกเข้าไปได้เลยนะคะ เสร็จแล้วนักเรียนก็ตอบ yes นะคะ ทีนี้นะคะนักเรียนก็มาเปิดรูปที่นักเรียนได้เตรียมไว้นะคะ โดยให้ไปที่ คำสั่ง Open นะคะ แล้วก็ไปเลือกรูปที่เราเตรียมไว้นะคะ แล้วก็กด Open ทีนี้ก่อนที่เราจะทำการตัดนะคะ เราจะมาเปิดเครื่องมือที่เราจำเป็นต้องใช้อยู่ 2 เครื่องมือก็คือ 1 ไปที่ Windows นะคะ แล้วก็ History นะคะ อันนี้ก็คือมันจะเป็นการเปิด แถบเครื่องมือในการย้อนกลับนะคะ มาที่เมนู Windows แล้วก็ History นะคะ อันนี้ ตรงนี้นักเรียนสามารถยืดหดแถบเครื่องมือตรงนี้ได้นะคะ แล้วก็อีกอันนึงก็คือให้เรียนมาที่เมนู View แล้วก็ Ruler นะคะ ก็คือเป็นการเปิดแถบ สำหรับการวัดขนาดนะคะ หรือว่าการสร้างเส้นไกด์นะคะนี่ Ruler นะคะ แบบนี้ ทีนี้นะคะก่อนที่เราจะตัดรูปเราจะต้องเอาพื้นหลังออกก่อน เนื่องจากว่าเวลาเราเอาไปใส่เกม ถ้าเกิดพื้นหลังมันมีนะคะ มันก็จะ ไม่เห็น background ที่เป็น ฉากหลังของเรานะคะ เพราะนั้นเดี๋ยวเราจะต้องเอาพื้นหลังในรูปนี้ออกก่อนนะคะ โดยให้นักเรียนมาที่เมนูนะคะ Eraser นะคะ ฝั่งนี้นะคะ ฝั่งซ้ายมือ ก็คือเครื่องมือนี้นะคะ โดยให้เรียนนะคะ กดคลิกซ้ายแช่ไว้นะคะ เขาก็จะมีเครื่องมือที่อยู่ในหมวดหมู่ของการลบ ซ่อนอยู่นะคะ นักเรียนกดแช่ไว้คลิกซ้ายธรรมดานะคะ แช่ไว้แล้วก็เลื่อนมา อันล่างสุดนะคะ เลือก เครื่องมือ Magic Eraser Tool นะคะ อันนี้เราจะใช้ในการลบพื้นหลังนะคะ แล้วนักเรียนก็ทำการลบแบบนี้เห็นไหมคะ ถ้าเกิดนักเรียนลบแล้วมันเป็นตารางหมากรุกแบบนี้ หมายความว่าอันนี้คือเป็นการทำให้พื้นหลังโปร่งใสนะคะ จะเห็นได้ว่าด้านล่างตรงนี้นะคะ ก็ยังไม่โปร่งใสอยู่ เราทำการลบนะคะ ลบออก ลบให้หมดนะคะ แบบนี้ เรียบร้อยแล้วทีนี้ด้านล่างตรงนี้ที่เป็นลูกศรแล้วก็ข้อความนะคะเดี๋ยวเราจะใช้เครื่องมืออีกเครื่องมือหนึ่งนะคะก็คือเป็นเครื่องมือยางลบธรรมดาให้เรียนคลิกแช่ไว้เหมือนเดิมแล้วก็เลือกอันแรกนะคะ อันนี้Eraser tool อันนี้นะคะ ทีนี้ สำหรับเครื่องมือยางลบหัวเนี่ยเขาสามารถเปลี่ยนขนาดได้นะคะ โดยให้เรียนคลิกขวานะคะแล้วก็ตรงนี้มันจะมีคำว่า size เห็นไหมคะ size แล้วก็จะมีลูกศรตรงนี้เป็นการบอกสเกลของหัวของยางลบนะคะวิธีการเช็คว่าขนาดเท่าไหร่นะคะเรียนคลิกขวา แล้วก็เลื่อนขนาดออกมาแบบนี้แล้วก็ เอาเมาส์ออกมาเห็นไหมคะนี่คือหัวของเขาวิธีการเช็คนะคะถ้าเกิดใหญ่ไปเรียนก็กลับมาสไลด์กลับคืนแล้วก็เช็คเห็นไหมคะมันเล็กลงถ้าเกิดได้ขนาดตามที่นักเรียนต้องการแล้วนักเรียนก็คลิกซ้ายตรงที่โล่งๆหนึ่งทีนะคะแบบนี้ dialog box เมื่อกี้ก็จะหายไปนักเรียนก็สามารถลบได้เลยนะคะแบบนี้ ถ้าเกิดว่านักเรียนบังเอิญเผลอไปลบ บางส่วนที่ นักเรียนต้องการอยู่แล้วมันถูกลบออกไปแล้วนักเรียนจะย้อนกลับยังไงวิธีการก็คือให้เรียนมองหาที่แถบเครื่องมือ history เมื่อกี้ที่ครูได้บอกไว้ว่าเอาไว้ย้อนกลับใช่ไหมคะนักเรียนสามารถคลิกย้อนกลับ ไปเรื่อยๆได้เลยนะคะ เดี๋ยวคุณครูจะลองย้อนกลับให้ดูนะคะเห็นไหมคะขากลับมาแล้วนักเรียนสามารถย้อนกลับไปได้เรื่อยๆเห็นไหมคะ จนแม้กระทั่งตอนแรกได้เลย Open แบบนี้เห็นไหมคะ เราจะกลับมาที่เดิมตรงนี้นะคะ เสร็จแล้วคราวนี้นะคะเราก็ทำการ ลากเส้นไกด์ออกมานะคะเพื่อเป็นแนวในการตัดนะคะ และเพื่อให้ปลอดภัยในการ ลากเส้นไกด์ให้เรียนมาที่เครื่องมือ move อันแรกนะคะ ถ้าเกิดยังค้างอยู่ที่เครื่องมือยางลบนักเรียนอาจจะเผลอไปลบ รูปภาพได้อีกนะคะ ที่เครื่องมือ move นะคะแล้วเสร็จแล้วเอาเครื่องมือนะคะมาแตะในส่วนของไม้บรรทัดตรงนี้นะคะแถวแถว ตัวเลขเนี่ยนะคะ แตะเสร็จแล้วนักเรียนคลิก ค้างนะคะแล้วก็ลากมานะคะแบบนี้ ตรงนี้ครูจะให้ ใกล้ๆกับเท้านะคะของเขานะคะแบบนี้นะคะ อันนี้คือแนวนอนทีนี้เราจะมาแบ่งในแนวตั้งก็เหมือนกันนะคะ คลิกแช่ค้างไว้ก็ลากออกมาแบบนี้นะคะ ทำไปเรื่อยๆนะคะให้ครบ แบ่งให้พอดีตรงกลางๆนะคะ แบบนี้นะคะ ได้แล้วอันนี้แค่เส้นไกด์นะคะยังไม่ได้ทำการตัดนะคะวิธีการก็คือให้เรียนมาที่ slice tool นะคะแล้วกด ซ้ายค้างไว้เลือก เครื่องมือที่3ที่เขียนคำว่า slice tool อันนี้นะคะ นี้ นักเรียนก็ลากตามเส้นไกด์มานะคะ แตะแบบนี้นะคะ แบบนี้ ทำไปเรื่อยๆนะคะ แต่ถ้าเกิดสมมติว่านักเรียนแบบ บังเอิญว่าแบบ วางแล้วมันไม่พอดีเส้นไกด์นักเรียนสามารถขยับมาตรงนี้ มันจะมีแบบ ปุ่มเล็กๆ ตรงนี้เห็นไหมคะ นักเรียนสามารถเอาเครื่องมือมาวางปุ๊บแล้วก็ขยายให้เท่ากับเส้นไกด์ได้นะ หรือถ้าเกิดนักเรียนตัดผิดจริงๆ นักเรียนอยากจะลบออกนักเรียนก็สามารถคลิกขวานะคะ แล้วก็เลือก delete slice อันนี้ได้นะคะ เห็นไหมคะ มันก็จะหายไปแบบนี้ ทำไปเรื่อยๆนะคะ ให้ครบ แล้วก็ด้านล่างอีกทีหนึ่งนะคะ แบบนี้นะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ทีนี้เราจะทำการ export ออกมาเป็นรูปเล็กๆนะคะ โดยให้เรียนมาที่เมนูไฟล์นะคะ export แล้วก็ save for web นะคะนี่นะคะ เมื่อกี้ไปที่ไฟล์นะคะ แล้วก็ export แล้วก็ไป save for web นะคะ ทีนี้เดี๋ยวเราจะมาเลือก รูปแบบไฟล์ที่เราจะทำการเซฟอีกนิดนึงนะคะ ก็คือตรงนี้นะคะ ให้เรียนเลือกเป็นรูปแบบ GIF นะคะ เนื่องจากว่ามันจะทำให้พื้นหลังของเรานั้นโปร่งใสนะคะ เลือกเป็น GIF นะคะเสร็จเรียบร้อยแล้วก็กดปุ่ม Save ได้เลยนะคะเซฟตรงนี้นะคะ ด้านล่างอันนี้ เสร็จแล้วคราวนี้นักเรียนก็ ไปเลือกนะคะตำแหน่งที่เราจะต้องการเซฟนะคะครูก็มาที่ My Computer นะคะ แล้วก็มาไดดีนะคะโฟลเดอร์ของคุณครูนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราจะสร้างโฟลเดอร์เอาไว้เก็บ รูปนี้นะคะ โดยให้เรียนมา create new folder ตรงนี้นะคะ อันนี้ให้นักเรียนตั้งชื่อว่า player นะคะ ก็คือเป็น โฟลเดอร์เอาไว้เก็บตัวละครของเรานะคะ เสร็จแล้วดับเบิลคลิกเข้าไปนะคะแล้วก็กดปุ่ม save ตรงนี้นะคะ save เสร็จเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวทีนี้เดี๋ยวเราจะกลับไปเช็คดูนะคะว่า รูปที่เราตัดไว้มันจะแยกชิ้นจริง ๆ หรือเปล่านะคะ อันนี้คือรูปต้นฉบับของเรานะคะ อันนี้คือเมื่อกี้ที่เราเก็บไว้ในโฟลเดอร์ Player นะคะ เห็นไหมคะ เขาก็จะแยกเห็นไหม ออกมาเป็น รูปของใครของมัน อันนี้เราก็จะสามารถนำไปใช้เป็นตัวละครในการสร้างเกมของเราได้นะคะ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับนักเรียนในการ ตัดรูปภาพให้เป็นรูปเล็กๆ เพื่อเอาไปใช้ในการทำเกมของเรานะคะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ